ถ้าทาง FED นะครับได้ทำตามเป้าหมายคือขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามที่กำหนด และมีการควบคุม คิว อี อย่างเข้มงวดแล้วก็ สองสิ่งนี้นะครับจะทำให้ตลาดคริปโตกับตลาดทุน นะครับ อย่างเช่นพวกหุ้น พวก Nasdaq พวกอะไรพวกนี้ อาจจะต้องหยุดชะงักทั้งเดือนเลย ฉะนั้น จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชม ในเนื้อหาข่าวสารของคริปโตเคอเรนซีด้วยกันนะครับ ก็วันนี้จะมีนักวิเคราะห์อยู่ สาม สามฝั่งด้วยกันนะครับ หนึ่งคือมองเรื่องของ สินค้า บริการนะครับ สองคือมองเรื่องของทองคำ นะครับ สามคือมองเรื่องของคริปโต นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ ตรงเรื่องของคริปโตใน หัวข้อสุดท้ายกันนะ อ่ะ เรามาดูตลาดโดยรวมนะครับ Nasdaq Dow Jones นะครับ เขาเน้นโดยเฉพาะ Nasdaq นะครับ ในรอบ ห้าสิบ ปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ย Nasdaq เนี่ย นะครับ ไอ้หุ้นเนี่ย ราคาเนี่ยตกต่ำที่สุดนะครับ ในรอบ ห้าสิบ ปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ถ้าเรามาดูตลาดคริปโตนะครับ ก็มีอัตราที่ลดลงประมาณ แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนก็ลดลงประมาณ หนึ่งจุดเก้าหกเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์นะครับ เป็นประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เก้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับ FED ว่าคาดว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ เพื่อจะ ใช้กลยุทธ์ในเชิงรุกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเอง ฉะนั้น ไอ เอ็น จี Bank ของ Dutch Bank นะครับ คาดการณ์ว่าการปรับตัวของอัตราดอกเบี้ยนี้ที่ FED กำหนดไว้คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะประกาศการ ควบคุม คิว อี ด้วยนะครับ และถ้าเกิดมีสองสิ่งนี้ก็จะไม่เป็นมิตรกับตลาดคริปโตเท่าไหร่ นะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดมีการควบคุมสองสิ่งนี้นะครับ ก็จะไม่เป็นมิตรกับตลาดคริปโต ถ้าเกิดควบคุมอย่างเดียวก็อาจจะพอมีบ้างนะครับ โอกาสที่ตลาดคริปโต จะมีการเติบโตบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า เงินจำนวนมากเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปในตลาดคริปโต หรือ ถ้าออกมาเป็นอย่างอื่นคือไม่ออกมาเป็น ศูนย์จุดห้า ออกมาเป็น ศูนย์จุดสองห้า ออกมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องของตลาดทุนก็จะมีการปรับพอร์ตใหม่ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูหลังจากนั้นอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไง เอาแหละนะครับ เราก็เห็นนะครับว่าตอนนี้ก็ เรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยแหละนะครับเป็นเป็นเรื่องที่ทำให้ ทำให้ตลาดทุนเนี่ยมีปัญหานะครับก็มีการรายงานจากท่านหนึ่งนะครับอันนี้เป็นนักวิชาการฝั่งแรกคือเจมส์คิงส์ลีย์นะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศของ ไอ เอ็น จี นะครับเขากล่าวว่าสำหรับตอนนี้กรณีพื้นฐานนะครับ FED ก็จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้า แน่นอน นะครับและการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า เนี่ยน่าจะกินเวลาอย่างน้อยสามเดือนเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาและหลังจากกรกฎานะครับก็อาจจะมีการ ปรับอัตราดอกเบี้ยลงนะครับที่ ศูนย์จุดสองห้า เนื่องจากว่าถ้าปรับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็เร่งมากเกินไปเนี่ยดอลลาร์นะครับจะถึงขีดจำกัดก่อนนะครับเขาก็เลยมีการลด นะครับเรื่องของ อ่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในอนาคตในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับเขาเชื่ออย่างนั้นนะข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้นะแต่เขาก็บอกว่า เออมันก็มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับในการตัดสินใจนะเพราะว่าตอนนี้ มันไม่ได้มีปัญหาแค่ด้านเดียวนะครับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนี่มันมีปัญหาเรื่องของ อ่าปัญหาเรื่องของแรงงานเรื่องสินค้าโภคภัณฑ์เรื่องของการส่งออกอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับฉะนั้น ทาง FED เนี่ยต้องไม่ดูนิ่งดูดายอย่างเดียวแบบหลับหูหลับตาจะเพิ่ม ศูนย์จุดห้า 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 นะครับขู่เข้าไปนะครับ แปดเก้า เดือนบอกจะเอาให้แหลกเลย ศูนย์จุดห้า บอกดีไม่ดี ศูนย์จุดเจ็ดห้า ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าประเทศอเมริกาจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดขู่มาอย่างเงี้ย นะเราก็ ไบเดนก็เตรียมตัวให้ดีไว้ให้ดีเถอะนะครับถ้าเกิดบริหาร เศรษฐกิจไม่เป็นนะครับก็อาจจะทำให้ เราเนี่ยอีกหน่อยนะมหาอำนาจก็ต้องอาจจะต้องไปพึ่งจีนกับรัสเซียแล้วล่ะนะครับเพราะว่า ผมต้องตอบจริงๆว่าไบเดนไม่เก่งนะครับไม่เก่งเรื่องนี้ นะครับหมายความว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับ สงครามอย่างเดียวนะครับเพื่อทำให้อเมริกาได้เปรียบเชิงดุลเกี่ยวกับเรื่องของหนี้นะ เอาแหละนะโดยปกตินะครับก็เขาก็มีการประชุมเขาก็บอกอย่างนี้แหละนะครับว่าในไตรมาสที่หนึ่งก็ต้องเสี่ยงเอาอะนะ นะครับแล้วไตรมาสที่สองก็ต้องเสี่ยงเอาด้วยนะครับก็จะมีการกดดันเราก็เพิ่มต่อไปพอไตรมาสที่สามที่สี่เราค่อยลดนะครับก็อันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่ ที่เขาบอกเอาไว้นะครับ ฉะนั้น ก็ต้องดูต่อไปนะครับมันเรามาดูฝั่งของ Wall Street บ้างนะครับเขาก็บอกภาพรวมอยู่แล้วเรื่องของตลาด Nasdaq ตลาด S and P ห้าร้อย นะแย่หมดเลยนะครับในรอบห้าสิบปีแต่ว่ายังมีสินทรัพย์บางประเภทที่สามารถขึ้นได้ในช่วงอัตราเงินเฟ้อนะครับคือทองคำกับ Silver เท่านั้นเองนะครับก็อาจจะ มีผลนะครับ ทองคำอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้น เขาดูจากเมื่อประมาณสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีในช่วงวันเสาร์นะครับ ทองคำก็มีการเพิ่ม ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และ หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในทุก หก เดือนที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นทองคำขาวก็มีการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์นะครับ ในตัวนี้ก็นัก นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาบอกว่าทองคำมาแน่นอนนะครับ มาดูฝั่งของคริปโตกันนะครับ คริปโตก็มีความกังวลนะ โดยเฉพาะ Bitfinex นะครับ เป็นกระดานเทรดอันนึงเขาก็บอกว่าโอ้ยน่ามีความน่ากังวลมากนะครับ เพราะว่าคริปโตเนี่ยอยู่ในสถานการณ์การเก็งกำไรของ พวกหุ้นเทคไปด้วยนะ ฉะนั้นคริปโตก็เหมือนกับอยู่ปริ่มๆอยู่ข้างๆของเศรษฐกิจเลยนะครับ ฉะนั้นมีอีกคนหนึ่งคือไมเคิลแวนดีโปเป้นะครับผู้อ่าเป็น ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์ชื่อดังของคริปโตนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ตลาดมีเป็นตลาดหมีแน่นอนนะครับ เนื่องจากการประชุมของ FED นะครับ ก็ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยมีปัญหาดูจากวันเสาร์นี้นะครับ ที่ราคาคริปโตควรจะหรือราคาของ Bitcoin ควรจะคงไว้ที่ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะคงไว้ได้นะครับ สูญเสียมูลค่าและทำให้ราคาลงมา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่อันตรายนะ สำหรับ สำหรับ คริปโตนะครับ ที่ ราคาเนี่ยมันจะทรง ค่าตรงนี้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีการเทขายหนักนะครับ ถ้าต่ำกว่า สามหมื่นแปดพัน ถือถือว่าเป็นช่วงที่อันตรายมากๆนะครับ ฉะนั้นเขาก็ใช้นะครับเรื่องของ Bitcoin ต่อ ยู เอส ดี นะครับ หนึ่ง ชั่วโมง ณ วันที่ สามสิบ เมษายน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ มูลค่าสุทธิของ เศรษฐกิจคริปโตนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยลดลงจาก หนึ่งจุด เก้าหกเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์นะครับ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ในปัจจุบันนะครับ ก็มีเศรษฐกิจไอ้คริปโตมีการสูญเสียประมาณ แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นับตั้งแต่นั้นมาก็สูญเสีย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ Bitcoin มีการร่วง อีเทอร์ Bitcoin มีการร่วงประมาณ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Ethereum มีการร่วง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อมูลตรงนี้เราก็ทำให้เห็นนะครับว่า Bitcoin เนี่ยก็ยังอยู่ที่ช่วงที่มีปัญหานะครับ แล้วก็ ทำให้ราคาเนี่ยไปต่อไม่ได้ โอเค ข้อมูลจากตรงนี้มาจาก Glassnode ด้วยนะครับ ในการวิเคราะห์ เอาแหละนะครับ เราก็จะวิเคราะห์เนี่ยประมาณเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ว่า อ่าตอนนี้คริปโตก็ไม่ได้ ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นต้องดูนโยบายของของ FED ต่อไป แต่ก็อาจจะไม่แน่นะครับ เพราะว่า อาจจะต้องดูเรื่องของดอลลาร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดดอลลาร์มีความอ่อนมากเท่าไหร่ นะครับ ทาง FED เนี่ย ก็อาจจะควบคุมราคา Bitcoin ไม่ได้ ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจละกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่มนะครับ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ เราก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะ ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน แล้วเรามีเหรียญต้นน้ำตัวหนึ่งนะครับ ค้ำประกันโดยชิบะนะ รายละเอียดอะไรต่างๆก็เหมือนกันแค่การเผาที่แตกต่างกันนะครับ ก็สนใจก็ทักเข้าไปที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน